บ่อนทำลาย บ่อนทำลาย คราวนี้ต้องเลิกให้ได้ ถ้าเลิกไม่ได้ ต้องตายแน่ๆ เลิกเสพติดเสียที่ดีแท้ ติดไปจนแก่คงจะแย่สักวัน ใครไหนเขารู้กันทั่ว ถ้าคืนไปมัว ต้องช้ำจะบัน เลิกเสพติดเสียที่ทั่วกัน ถ้าเลิกไม่ได้นั้นต้องตายแน่ๆ
กิจวัตรของฉันก่อนนี้ มีแค่เรือปี เป็นที่ห่วงแท้ มีสลิงรักยิ่งดวงแด สิ่งอื่นไม่แค่แม้แต่ตัวเรา แต่ละวันมุ่งเสพมุ่งสรรอย่างนี้ทุกวันตัวฉันมึนเมา มาคิดถึงที่พึ่งของเรา